สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำยำอกไก่ฟูกรอบๆอร่อยๆกินกันนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ มาคู่กับน้ำยำรสชาติดีๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการต้มไก่นะคะ ตั้งหม้อเลยค่ะ ใช้ไฟกลาง ใส่น้ำเปล่าลงไป เจ็ดร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เกลือป่นค่ะ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา หรือครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ ใส่ลงไป ไก่ของเราจะได้มีรสชาติค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนำไก่มาเลย ใช้เป็นอกไก่นะคะ ไร้หนังไร้มันค่ะ สองร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ ต้มไปจนกว่าจะสุก พอสุกแล้วเนี่ยให้เรานำมาตำค่ะ หรือเอาไปปั่นก็ได้นะคะ ตำให้ละเอียดเลย วิใช้ครกหินเลยค่ะพอละเอียดดีแล้วเราก็ซุยๆเขานะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ ระหว่างนี้ให้เรามาทำน้ำยำนะคะ เตรียมถ้วยมาเลย ใส่น้ำปลาทิพรสลงไป สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวคั้นสด สอง ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ สอง ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อน แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาซอยลงไป เจ็ด เม็ด หอมแดงซอย ห้า หัว แครอทซอยเล็กน้อยค่ะ สักหยิบมือหนึ่ง ใบตั้งโอซอย หนึ่ง ต้น สุดท้ายถั่วลิสงคั่วนะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะสำหรับถั่ว ใครจะใช้เป็นถั่วทอดก็ได้นะคะ ที่ว่าทั้งเปลือกอะค่ะ อย่างนั้นก็ได้ตามชอบเลยอ่ะใส่ลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยำของเรา ทีนี้ให้เราไปทอดอกไก่ฟูกันได้แล้วค่ะก่อนที่เราจะทอดเนี่ยให้เราใส่น้ำมันลงไปให้พอท่วมๆอกไก่นะคะ ปริมาณท่วมๆแล้วก็คนค่ะ ระหว่างที่เราคนเนี่ยบี้ๆด้วยให้เขาละเอียดที่สุดเลยนะคะ เวลาเอาไปทอดเนี่ยเขาจะได้ฟูเป็นแพดีค่ะ นี่ค่ะละเอียดดีแล้วนำไปทอดกันได้เลย ให้เราตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดใส่น้ำมันพืชลงไปเยอะๆค่ะพอน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เราก็ตักอกไก่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปได้เลย เขาจะค่อยๆกระจายกระจายลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ แบ่งทอดประมาณ สองสาม แพก็ได้นะคะ ให้หมดค่ะอ่าพอเขาฟูขึ้นมาแล้วก็เริ่มเหลืองอย่างนี้แล้ว เราก็ตะล่อมตะล่อมให้แผ่นเขาเนี่ยพอดีจานนะนะคะ ไม่ให้มันใหญ่เกินไปให้มันมารวมๆกัน แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ทอดให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน ก็เอาขึ้นพักไว้ในตะแกรงได้เลย พอทอดเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็จัดใส่จานเลยนะคะ อันนี้น้ำยำค่ะ แล้วนี่ค่ะ อกไก่ของเรานะคะ กรอบค่ะ พอเย็นตัวลงแล้วเขาจะกรอบเองเลยนะคะเทใส่ลงไปให้หมดค่ะ รับประทานได้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ รับรองน้ำยำรสชาติอร่อยมากค่ะ อกไก่ฟูๆนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ใช้เนื้อไก่ค่ะ วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ